ว่าไงครับ ไก่น่ากินว่ะ เฮ้ย เอาไปไหนผมยังไม่ได้กินเลย โอ้ นี่ก็น่ากิน เออ โอ้ ขอบคุณครับ เอาไปไหนอะ
โอ้ยน้องวินอิ่มไหมคะเนี่ยดูสิพี่ใบแกล้ง
อืม อิ่มอะไรอะพี่ อาหารผมไม่เหลือแล้วเนี่ย
แล้ววันนี้มาทำอะไรคะเล่าให้แฟนๆคลับฟังหน่อยค่ะ
วันนี้มาถ่ายหนังโฆษณากับ Cathy Doll ครับ
เอ้ยแต่ว่าเมื่อกี้พี่เห็นน้องวินกินอะไรไปตั้งเยอะแยะแต่ทำไมสีปากยังชัดอยู่เลยคะเนี่ย
<laughs> ไม่เห็นจะต้องถามเลยครับพี่ เพราะว่าผมใช้นี่ครับ Go Gel Tint ของ Cathy Doll นะครับ และนอกจากนั้นนะครับ ผมยังมี Lip and Cheek นะครับ ที่ทำให้สีปากผมเนี่ย สวยงามตลอดเวลา แม้ผมจะทานข้าวไปกี่จาน สีก็ยังคมชัดเหมือนเดิมครับผม นี่นะครับคือ Cathy Doll Go Gel Tint นะครับ ที่จะทำให้ปากของคุณเนี่ยชุ่มชื่นนะครับ เพราะเขามีส่วนผสมของไฮยาลูรอนและวิตามิน อี ครับผมที่จะทำให้ปากของคุณเนี่ยสุขภาพดีมากๆนะครับ และนอกจากนั้นนะครับเขายังมีถึง แปด เฉดสีด้วยกันนะครับ แต่ว่าสีที่วินใช้นะครับก็คือ ศูนย์สี่ และก็ ศูนย์หก นะครับ และนี่นะครับก็คือ Cathy Doll Nude Matte Lipstick นะครับที่มีเนื้อเป็นกำมะหยี่นะครับทุกคนต้องบอกเลยว่าเวลาทาที่ริมฝีปากของเราเนี่ยนะครับจะไม่ตกร่องนะครับเรียบเนียน และนอกจากนั้นนะครับจะไม่แห้งตึงระหว่างวันด้วยนะครับและเขามีถึง สิบสอง เฉดสีด้วยกันนะครับและสีที่วินใช้ก็คือเบอร์สามนะครับ ส่วนนี้นะครับเป็น Cathy Doll Nude Matte Blusher นะครับที่ต้องบอกเลยว่าเนื้อเขาเนี่ยละเอียดมากๆครับเนื้อเป็นผงซิลิก้านะครับที่มีขนาดเล็กมากๆและช่วยให้แนบฟิตติดผิวเลยนะครับตัวนี้นะครับมีเฉดสีให้เลือกทั้งหมด สิบสอง เฉดสีนะครับและสีที่วินใช้อยู่ก็คือเบอร์สามนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับก็คือ Cathy Doll Lip and Cheek Nude Matte Tint นะครับที่ทาได้ทั้งริมฝีปากและแก้มเลยนะครับ เรียกว่าตัวเดียวจบเลยนะครับทุกคน และตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเนื้อบางเบามากนะครับ แนบชิดริมฝีปากเลยนะครับ แล้วทำให้เราเนี่ยไม่รู้สึกว่าหนักปากหรือว่าเหนอะหนะที่ปาก และนอกจากนั้นนะครับกลิ่นยังหอมมากๆครับทุกคนและมีถึง สิบสอง เฉดสีเลยนะครับ และสีที่วินใช้อยู่นะครับก็คือเบอร์สองครับ Cathy Doll Nude Matte สีชัดปากแก้มละมุน ต้องเลือก Cathy Doll นะครับ
And cut ค่ะ